ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกษตรกรตำบลหนองมะโมง ประสบปัญหาภัยแล้ง ผลผลิตลดลง ต้นทุนการผลิตสูง โดยเฉพาะต้นทุนการผลิตด้านการใช้ปุ๋ยเคมี เนื่องจากเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีเกินความจำเป็น สำนักงานเกษตรอำเภอหนองมะโมง จึงได้มีการจัดตั้ง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เพื่อเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการจัดการดินและปุ๋ย โดยมีการบริหารจัดการโดยเกษตรกร เดิมมีสมาชิก ยี่สิบ ราย ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบเก้า ราย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ มีการอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านดินและปุ๋ย บริการตรวจวิเคราะห์ดิน และให้คำแนะนำด้านการจัดการดินและปุ๋ย โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอหนองมะโมง และสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทเป็นพี่เลี้ยง ส่งเสริมให้ความรู้ด้านการเกษตร ด้านการจัดการดินและปุ๋ย และด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์จำนวน ห้า ราย โดยมีนางพรทิพย์ นินฉ่ำ เป็นประธาน มีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิก เกี่ยวกับการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกทราบถึงบทบาทหน้าที่และการดำเนินงานของกลุ่ม มีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิก เรื่องการเก็บตัวอย่างดิน การสาธิตการตรวจวิเคราะห์เบื้องต้น และการแปลผล เพื่อให้สมาชิกมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน สินค้าและบริการของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่มีดังนี้ หนึ่ง การตรวจวิเคราะห์ดิน แปลผล พร้อมให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น โดยคิดค่าบริการตัวอย่างละ ยี่สิบ บาท ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกและไม่ใช่สมาชิก สอง การจำหน่ายแม่ปุ๋ย มีการจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด สิบ บาท สาม การบริการเครื่องผสมปุ๋ย คิดค่าบริการกระสอบละ สิบ บาท สี่ จำหน่ายปุ๋ยหมัก น้ำหมัก เช่นปุ๋ยจานด่วน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นต้น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ ได้มีการจดทะเบียนและขอใบอนุญาตขายปุ๋ยกับหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรอย่างถูกต้อง เพื่อให้สามารถจำหน่ายปุ๋ยและบริการผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปได้ ปัจจุบันศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ มีการระดมหุ้นของสมาชิก อย่างน้อยคนละหนึ่งหุ้น ราคาหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท ทั้งหมดมีจำนวน ห้าสิบเก้า หุ้น มีการจำหน่ายสินค้าและบริการของสดปช.อย่างต่อเนื่อง จึงมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งแสนสี่ร้อย บาท มีการทำแปลงเรียนรู้เพื่อการขยายผล โดยการปลูกข้าวเปรียบเทียบระหว่างการใช้ปุ๋ยตามวิธีของเกษตรกร และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ทำให้เกษตรกรผู้จัดทำแปลงเรียนรู้ และสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ได้เห็นถึงการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยได้จริง การขยายผลสู่เกษตรกรที่สนใจ นางพรทิพย์นินฉ่ำ ประธานศูนย์ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิตปุ๋ยหมักให้แก่เกษตรกร เรื่องการปลูกผักปลอดภัย การเตรียมดินที่ดี การใช้ปุ๋ยจานด่วน เรื่องการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และการทำปุ๋ยจานด่วน รวมถึงการให้คำปรึกษา แนะนำให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจ โดยเริ่มจากเกษตรกรในพื้นที่ และขยายไปสู่พื้นที่ใกล้เคียง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านดอนใหญ่ มีความพร้อมและยินดีที่จะดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร และด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร การลดต้นทุนการผลิต ยืนหยัดพึ่งพาตนเอง ให้สามารถดำรงอยู่ได้ อย่างพอเพียง มั่นคง และยั่งยืนสืบไป